ครับสวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับนี่พามา เข้าใบตอกทุกคน อันนี้เป็นชั้นสุดท้ายครับชั้นที่3จัดแจงหัวให้มันเสมอกันให้เรียบร้อยแล้วก็ ดูแนวมัน ดูแนวเส้นตอกให้มันตรงครับ ตรงแล้วเราก็จะล็อกด้วย เทปดำกันมันเคลื่อนแล้วก็ มาล็อกจุดที่เราจะมัด ตรงนี้คือล็อกแน่นเลยนะ แล้วเราก็จะทำการคัดคอเลยครับทีนี้ คัดไปทีละใบทีละใบครับ นี่สอดเชือกเข้ามาข้างในใบนี่ครับ รอบแรกจะหลวมๆเอาหลวมๆไว้ก่อน จะทำการคัดคอ2รอบ โอ้ยเสียงรถ อย่างดังเลย นี่ดึงเอาเบาๆก่อน มันจะต้องอยู่แถวใครแถวมันนะมันต้องตรงจริงนะต่อมันถึงเสียงจะดี เสียงจะออกเต็ม เชือกที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์6ราง6ชั้นในจะเป็นราง4กับราง2ขัดจนกว่ามันจะรอบ อันนี้ดึงมาถึงโคนมันเลยครับแต่ชั้น2จะไม่ถึงโคนชั้น2จะอยู่แค่ตรงนี้ ทิ้งห่างกับถึงโคนประมาณสัก3 มิล ไม่ให้ใบมันห่างเกินไปนะ ครบรอบแล้ว ทีนี้ก็รอบ2ก็นั่นเลย รอบ2ก็จับแถวดึงแน่นเลย ต้องดูแถวดูแนวมันดีๆ ให้มันตรง ใบมันก็จะไม่ห่างไม่ทางแบบกระโปรงอ่ะ มันจะไม่บานมาเป็นกระโปรงแล้วก็ไม่ฮุบแบบเป็นดอกบัวนะ มันจะมีความพอดีของมันตั้งแต่ที่เราคำนวณไว้อ่ะ อันนี้แน่นเลย เป็นงานละเอียดครับต้องใช้เวลา ทำยากอยู่นะ <laughs> มัดนะมัดง่ายแต่เสียงที่เราต้องการนะมันยาก นี่ แล้วก็ มัดจบงานเลย อันนี้คือได้เลย อ่ะ ใบมันก็จะดิ้นดี อ่ะก็จะประมาณนี้ครับ ที่นี่ก็เขาด้ามเลย เขาด้ามพันลายได้เลย เป็นเม็ดแตงเหมือนกัน โอเคครับผม